ครับผม
เดี๋ยว
ก็ออกมาทงไฮ่ทงนาครับอ่ามากินข้าวเช้ากินข้าวง่ายพอดี
เดี๋ยวค่อยกิน
ก็สิพาขึ้นไปเบิ่งเถียงนาขึ้นไปเบิ่งยายกำลังสานวิ่งอยู่นะ ไปครับ คนบ่มีเวียกคน
แล้วเรามาเบิ่งกัน
หืม
ดำไร่ดำนาแล้วครับบ่มีเวียกเฮ็ดยายก็มานั่งสานวิ่งเล่น
มันก็ได้ซ้ำเนี่ย
อิหยัง
อากาศดี
ยิงจ้ะ
เอ้ย ก็บ่ได้สานเนาะก็ไปกกงาเขาว่า
ฟังหมอลำพร้อมได้เราสำบายครับบรรยากาศเราโรแมนติกครับ หมอลำตั้งขางแท้แล
งัวมันเชิงกันเดี๋ยวเดี๋ยวผูกไปแต่เดี๋ยว ก็แล่นนี่ห่าน่ะนะแซงมือไป ป้อมไปทั่วทิศทั่วแดน
เบิ่งพ่อยอนก็สีแขวเลื่อยใบตัดหญ้าเพิ่นล่ะพี่น้อง เรามักตัดหญ้าอยู่กับงัวกับควาย ของมักเราตอน ซื้อแขวเลื่อยใบตัดหญ้ามาให้เราก็เอาใบที่ๆเด้แขวหลายๆนะเราดูผล